แฟนหนุ่มของออนอุมาสิทธิรักษ์หล่อระดับพระเอกค่ะ เชื่อว่าหลายท่านต้องรู้จักกันดีค่ะสำหรับสาวออนอุมา หรือว่าน้องออนนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยฝีมือดี ทุกครั้งที่เธอแข่งรายการไหนเนี่ยเรียกได้ว่าแม่นยำและความสามารถไม่ธรรมดาค่ะ ถือได้ว่าเป็นผู้เล่นมือหนึ่งของไทยและในระดับเอเชีย วันนี้ถึงแม้ว่าทั้งหมดนี้จะอำลาวงการไปแล้ว เชื่อว่าหกเซียนสาวไทยเนี่ยจะต้องจดจำอยู่ในความทรงจำและอยู่ในใจของคนไทยทุกคนแน่นอน หลังจากเล่นให้กับทีมชาติอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี หลังจากที่นั่นของออนอุมาประกาศอำลาวงการวอลเลย์บอลทีมชาติไทยไปนั้นนะคะ ทันทีที่กลับมาเมืองไทยเจ้าตัวก็ไม่ได้อยู่เฉย เก็บทุเรียนจากสวนขึ้นกระบะเพื่อจะนำไปขายนั่นเอง กับล่าสุดนี้นะคะเชื่อว่าหลายท่านต้องรู้จักกันดีค่ะ เพราะว่าสาวออนอุมาเองคบหาเคยคบหาดูใจกันกับแฟนหนุ่มฝรั่งชาวบราซิล ก่อนที่จะไปกันไม่รอดในที่สุดก็เลิกลากันไป หลังจากนั้นทำใจอยู่นานค่ะ เจ้าตัวก็มาพบรักครั้งใหม่ที่เข้ากันได้ดีทุกอย่างเลย ดูแลกันเป็นอย่างดีทั้งคู่ก็คบหากันร่วมปีแล้ว แล้วก็หนุ่มคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่เอาชนะใจสาวออนอุมาได้อย่างดี โปรไฟล์ยังไม่ธรรมดาเลยนะคะ มีดีกรีเป็นถึงนายตำรวจยศใหญ่ไม่กี่วันมานี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแฟนหนุ่มออนอุมาเจ้าตัวก็โพสต์ภาพหวานและก็ร่วมอวยพรวันเกิด ทางทีมงานเองเนี่ยก็ต้องขอให้แฟนหนุ่มนั้นมีความสุขมากๆ และขอให้ชีวิตรักมีแต่ความราบรื่นค่ะ